สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายแก้ว Family สิพาไป ฝนตกเนาะ สิพาไปเกือปลาเนาะ มันหนีเบิดแล้วบ่พี่น้อง ฝนตกก็บ่แฮงปานใด แต่ว่าเพิ่นตกกันโดนเนาะ น้ำพุ้นน่ะ เบิ่งน้ำไฮ่นา สิพาไปเบิ่งว่ามันหนีเบิดแล้วบ่ <laughs> ปลาบ่ได้เกือจักเทื่อ มันไปนำน้ำเบิดแล้วบ่ ที่จ่มว่าน้ำสามันแห้งเนาะ บัดนี้ฝนมันตกน้ำมันหลายเด้อบาดนี้ ไปเบิ่งกันว่ามันยังบ่หรือมันไปนำน้ำเบิดแล้ว ไปชมกัน ไปดูปลาก่อน มันมีปลาไหมหรือมันไปหมดแล้ว ไปหมดแล้วเหรอ โอ้ย ดอก 3 ปีกำลังออกดอกพี่น้อง ต้นเก่ามันเด้นี่ นี่ต้นใหม่กำลังขึ้นอยู่ข้างเฮือน นี่ต้นเก่ากำลังออกดอกพุ้น กำลังงาม ถืกฝนเด้ โอ้ย บักฮุ่ง อ่อนซ้อนบักฮุ่ง นะ บักฮุ่งเป็นหมากดกแต่หน่วยบ่ใหญ่เนาะ บ่อยากให้มันใหญ่ ย่านมันโค่น ดกหลายมันโค่น แหนงมันออกมันก็เป็นหมากพี่น้อง แหนงมันออกก็เกิดหมากเห็นบ่ แหนงบักฮุ่ง ซ้ำเพิ่นอยากให้กินเด้เนาะ มาเกือบพุ้นน่ะ น้ำสิล้นสาแล้วพี่น้อง มันบืนหนีบ่ละบ่พุ้นน่ะ เบิ่งขอบสากับน้ำ เหลือน้อยๆ หนึ่ง มาเบิ่งกันบัดนี้ ปลายังบ่ ปลายายแก้วนี่ บ่ได้เกือจักเทื่อหลายเดือนแล้วพี่น้อง โอ้ ยังอยู่ ยังอยู่ นั่นดิ นั่นนั่นนั่น ยังอยู่ ยังอยู่ มันละบ่ใหญ่ เพราะว่ายายแก้วบ่ใคร่เกือเนาะ นั่น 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 ยังอยู่พี่น้อง ยังอยู่ ว่ามันไปนำน้ำเบิดแล้ว ว่ามันไปนำน้ำเบิดแล้วสิดอก ยังอยู่เว้ย ปุ่นพี่น้อง โอ้ยังอยู่ยังอยู่ ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ ที่บ่หนีก็ได้ <laughs> ว่ามันไปน้ำหมดแล้ว ก็มันเกลือมันใหญ่เลยเป็นพี่น้อง อ่ะ แค่นี้ละย่านมันกินหลายๆมันสิบ่มีอันเกลือมันต่อไป ไอ้เกลือมันมึงเอง โอ้มีอยู่พี่น้องพุ่น ตึกไปกินเรื่อยเด้นี่นะ ทั้งปลาตะเพียนปลาดุกปลานิลเอาไปกินเรื่อยนี่ แม่เพิ่นก็ยังอยู่ตัวละตัวหนึ่งบ่ ว่ามันเอาไปกินเบิดแล้วซั่นดอก ปลาตะเพียนก็ยังอยู่ แต่ว่าลูกปลาตะเพียนคือบ่มีบุญพี่น้อง เพิ่นคือบ่ออกลูกออกเต้า มีแต่ลูกปลานิล ปลาตะเพียนคือบ่มีลูกเด้ นั่น บ่อนบุยๆอยู่นั่นเห็นบ่ อยากได้ลูกปลาตะเพียนนะมันบ่เห็น เพราะว่าปลาตะเพียนมันบ่ทันตอนมันไข่เอาไปกินมันไข่อยู่ แต่ตัวมันยังอาจสิบ่ไข่บ่หรือจั่งใดมันตัวน้อยบ่ ลูกปลานิลหลายนั่นลูกปลานิล โอ้ สังเกตเบิ่งว่ามีลูกปลาตะเพียนบ่มันคือบ่เห็นเลย แต่ลูกปลานิล แต่ลูกปลานิลลูกปลาตะเพียนบ่มี แสดงว่าปลาตะเพียนนี่บ่ทันได้ไข่เบิ่งทรง เพราะว่าตัวมันไข่เอาไปกินแล้ว ปลาซิวหลายหลายพี่น้องพุ่นน่ะเบิ่งปลาซิว เพิ่นได้กินหัวอาหารมีแต่ตัวอ้วนๆปลาซิว พู้นน่ะ พู้นน่ะ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม อย่าลืมกดซับสไครบ์นำเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ ทุกๆ คนที่เข้ามาชมเนาะ ยายแก้ว Family ก็บ่มีหยังตอบแทน ก็สิถ่ายให้เบิ่งไปเรื่อยๆ คือว่าอยากให้ยายแก้วเฮ็ดปุ๋ย ช่วงฝนมันเฮ็ดบ่ได้จ้ะ เพราะว่ามันบ่มีโรง และก็บ่มีขี้งัวที่สิแห้ง ที่สามารถเฮ็ดได้ ถ้าเบิ่งตอนเข้าแล้วเนาะ ตกแล้ง ยายแก้วสิเฮ็ดวิธีให้เบิ่ง เฮ็ดไว้ใช้นำสวนนี่ละ ปลูกผัก ปลูกบักหุ่ง ปลูกบักพริก บักเขือ ปลูกบักพร้าว บักหยังน่ะ ใส่ได้เบิด ทั้งไฮ่ทั้งนา ทั้ง ได้เบิดซุอย่าง ว่าเถาะไป ยายแก้วก็เฮ็ดใส่ บ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีเลยเนี่ย คือมันใส่ นี่ เห็นบ่ บ่ได้ใส่เคมี คือมีแต่ขี้งัวล้วนๆ ใส่บักพร้าว ใส่บักหุ่ง ใส่บักม่วง ใส่ผักขานี่แหละ ผักขาก็คือผักชะอมเนาะ เพราะว่าดินยายแก้วมันบ่แม่นอันนั้น มันเป็นบักขี้หินเนาะ มันบ่เป็นบักขี้หิน บักขี้หินนอนเว็น บักขี้หินจั่งซี้แหมพี่น้อง นี่แหม บักขี้หินแนวนี้แหม ดินยายแก้ว มันก็ดินบ่ค่อยหลาย บักขี้หินหลายนี่ ยายแก้วก็ปลูก เบิ่ง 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 เบิ่งบักฟักมัน นี่ บักฟักก็บ่ได้ปลูกเด้พี่น้อง มันเบี้ยเก่า มันออกเครือออกแหนง มันก็เป็นหมาก ลามไปทั่วทีปทั่วแดน นี่บักหุ่งกะ บักหุ่งต้นไม้อันนี้ ก็พอได้กินแล้วพี่น้อง ก็ไปซ้ำบักขี้หินแล้ว เบิ่งบักขี้หินนู่น อันนี้บักขี้หินนอนเว็น บักขี้หินก้อนเส้า มะเขือก็แต่ 3 ปีที่แล้วพุ้น ยังเป็นหมากกุบอยู่ ย้อนปุ๋ยชีวภาพเฮาแหละ ปุ๋ยเฮาเฮ็ดเอง นี่ เห็นบ่ ซ้ำสิกินฮอดบ่อยาก ผู้บางคนว่าคือบ่ตัดแหน่ต้นส้ม ยายแก้วบ่ตัด เพราะว่ายามมันแดดมันแห้ง ดินบักขี้นี่แห้งเป็นตาหน่าย ก็เลยว่าปล่อยมันเป็นฮ่มเป็นเงาแหน่ เพราะมันอันได้อัน ให้หมู่อันได้ฮ่มนำหั้นนะ บักพร้าวก็สิได้ฮ่มมัน บักพร้าวมันก็สิซิ่งใหญ่ขึ้นแหละพี่น้อง เฮาบ่อันนั่นมันบ่ได้ เอา ลืมปิดคลิปเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ข้าแต่เว้าเนาะ ปุ่นบักพริกก็ได้ เอา สุดท้ายนี่ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม อย่าลืมกดซับสไครบ์ ขอบคุณค่ะ